เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละคร แอล อาร์ สาม ปี Super Gogeta EZA นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาโชว์ความสามารถพร้อมกับ skill op พิเศษสำหรับตัวละครนี้นะนะจริงๆมันมันมีตัว สอง ปีที่ผมยังไม่ได้ทำก็คือไอตัว Super Saiyan สี่ Vegeta นะนะแต่ว่า ตัวนั้นผมปลดเส้นทางเดียวเองมั้งผมก็เลยไม่ได้มาทำนะเพราะว่ามันใส่ skill op ได้แค่ สอง ชิ้นก็เลยแบบ ก็รอโอกาสหน้าแล้วกันนะตอนที่ได้มันมาแล้วนะฮะ ซึ่ง หลังใส่นะครับ defense จะมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเก้า นะก็เป็นจำนวนตัวเลขที่เยอะแล้วก็ potential นะครับก็คือจะเป็นเบิลเลเวลยี่สิบหก แล้วก็ crit level สิบสอง นั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยแล้วกันนะฮะว่า จะดูดีขนาดไหนโดยส่วนตัวคือผมไม่ได้เล่นตัวนี้มานานมากๆแล้วนะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ด้วยด่านอะไรก็มันมันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบจำเป็นต้องใช้อ่ะเออก็ใช้ตัวอื่นไปนะที่มันดีกว่านี้นะซึ่งตัวละครนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งมากน้อยแค่ไหนหลังใส่ skill op พิเศษสำหรับมันนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ defense ตั้งต้นตอนนี้นะฮะจะอยู่ที่ สองแสนหกพัน แล้วก็ support เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วน link skill ได้ได้ทั้งหมดสี่ลิงก์ ก็มีลิงก์อะไรบ้างบวกอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันนะฮะ ลิงก์อันนี้น่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าปะ อาจจะใช่น่าจะใช่แหละบวก Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมว่าลิงก์ส่วนใหญ่มันจะบวก Attack นะ โอเคนี้มี Attack กับ Defense ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเค แล้วก็ Legendary Power นะ ก็มีลิงก์ที่บวก Defense อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหนึ่งลิงก์ก็มาดูกันว่า <laughs> มันจะดูดีมากแค่ไหนนะนะ โอเค มาได้ สิบแปด คีย์อยู่ถือว่าไม่ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ <laughs> ไม่เลวร้ายว่ะโอเคเก็บไปนะ หลังยิงนะครับ defense มันจะบวกอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ทั้งสองท่าเลยแต่ว่าใน passive เนี่ยจะไม่ได้มีบวกอะไรนะฮะก็จะมีแค่ Attack Defense ตั้งต้นเท่านั้นนะครับส่วนความสามารถผมก็เคยทำไปแล้วนะในช่องนี้ก็เดี๋ยวใส่ไว้ไหนดี <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวหาที่ใส่แล้วกันนะฮะก็ผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วแหละแต่ว่าในรอบนี้เราจะมาโชว์ความสามารถแบบใส่ skill op พิเศษนะฮะไอ้เหี้ย <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วโอเค เมื่อกี้ตีเท่าไหร่มัวแต่พูดนะแต่ว่ามันน่าจะตีแรงมากๆ หรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะแรงมากป่ะวะ มันคือความแรงมันเท่าเดิมเว้ยเรามาดูแค่ defense เพราะว่า skill op พิเศษทั้งหมดนะครับมันจะบวกแค่ defense เท่านั้นนะไม่ได้มีการบวกอย่างอื่นเพิ่มเติมก็มีแค่ potential ที่เป็นเบิ้ลกับ cri เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันมันมันก็ให้มาเท่าๆกันนั่นแหละก็คือเบิ้ลเลเวลหกป่ะแล้วก็ cri เลเวลหกเท่าที่จำได้นะ ส่วน defense อะไรนี่ก็ตามที่เห็นไปนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ โยกเจ้าโกฮังซูเปอร์ไซย่าสองนะครับไปจริงๆมันคือซูเปอร์ไซย่าแหละจะไปไว้ในตำแหน่งที่สามเพราะว่าเราจะให้ไปยืนคู่กับตัวของ อ่าโกจิต้าสามปีนะ โอเคมาโดนตี รอบนี้เราก็ซีลไม่ตายมันได้แล้วนะก็ฉะนั้นไม่น่ามีปัญหา แล้วก็คลิปนี้ไม่น่าไม่น่ายาวหรอกมั้งก็คือจะทำแค่สองรอบนะฮะก็คือรอบแรกจะ โชว์ความสามารถแบบไม่ใช้ Support Memory เออแต่พอรอบที่สองเนี่ยก็จะใช้นะ ก็มาดูกันว่าพลังมันจะไปได้ขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ใน turn ถัดไปนะครับเราจะยังไม่มีคู่ลิงก์แต่ว่า จะมี support สองตัวก็คือตัวของพิกโลแล้วก็โกฮังซึ่งโกฮังเนี่ยจะบวกเยอะมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปคือเราจะไม่ได้เห็นเต็มๆนะ <laughs> คือมันจะบวกตอนที่เริ่มต่อสู้แล้ว อ่าฮะ ไม่ ไม่ค่อยเจ็บนะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะด่านเนี่ยพอใช้ทีมแบบจัดเต็มจัดๆอ่ะ <laughs> คือทีมแบบจัดเต็มมากนะก็เลยไม่รู้สึกถึงความยากเลยแต่พอไปในเฟสสองนี่ก็ ถ้าไม่ได้มี defense ที่เยอะอ่ะอันนี้ก็จะลำบากหน่อย โอเคตอนนี้ defense ของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น แล้วนะด้วยพลังของ support ถ้า เอาจริงๆแล้วมันก็น่าจะมี defense ที่ประมาณ สามแสน นิดๆนะครับ สามแสนหนึ่ง สามแสนสอง อะไรประมาณนี้นะนะเพราะว่า อย่างที่บอกไปมัน ไอตัวโกฮังตัวนี้มันจะไม่โชว์ไอที่บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันฮะในรอบนี้ตีเท่าไหร่แต่จริงๆไม่น่าตีแรงหรอกเพราะว่า มันไม่มีลิงก์ แอล อาร์ นะ ส่วนเรื่องของ Attack มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมมากเท่าไหร่มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยแหละเออ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้บวก Attack นะนะ จริงๆมันน่าจะมี Skill Up ที่เราสามารถเลือกได้นะว่าแบบ อยากเน้น Attack หรือ Defense อย่างเงี้ยจะได้ทดสอบเลยแต่ก็แปดล้านห้าอยู่ดีนะ เออถึงแม้ว่าจะพูดว่าดูไม่เยอะแต่มันก็แปดล้านห้าอยู่ดีนะครับ แล้วก็เบิ้ลยังไงล่ะอืม โอเค ก็ ย้ายตัวนี้ไปไว้ด้านหน้าเพราะว่าดูถึกสุดละโอเค ถือว่าสวยงามไหมฮะรอบนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าไอ้ที่ผิดพลาดเราตัดออกไปแล้ว <laughs> คือจริงๆกับผมลงตั้งใจจะลงด่านเลสโซนโบลี่ไหมแต่ว่า rotation แม่งแย่มาก แย่สามรอบเลยลงสามรอบแย่สามรอบนะฮะผมก็เลย มาเล่นในด่านนี้แทนนะ คือคู่ลิงก์มันมันมันแย่จนถึงขั้นที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมารวมกันได้เร็วอะเออมันแย่ถึงขนาดนั้นเลยนะผมก็เลยไม่ได้เล่นแล้วแม่งสามรอบติดโดยสามรอบที่เล่นเนี่ย rotation เหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> กูแบบอ่าน่าจะไม่ใช่ red zone ที่เราจะควรเอ้ยน่าจะไม่ใช่ด่านโบลี่หรอกที่เราควรจะทดสอบเลยนะ แต่ด่านนี้คือแป๊บเดียวนะฮะก็ ก็คือไม่ได้ rotation ที่ดีอืมก็เหมือนเดิมแหละ จริงๆไอ้รอบเนี้ยไอ้ไอ้ด่านเนี้ยคือผมเล่นไปรอบหนึ่งเว้ย รอบนั้นคือ rotation ดีจะจัดแต่ผมลืมเปลี่ยนตัวผมเอาโกคูก็อตสีเขียวมา ก็เลย <laughs> ก็เลยเล่นไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเอามานี่เป็นภาระทีมแน่นอน อืม แต่ก็แอนิเมชันยาวใช้ได้นะเพราะว่า เอ่อนั่นแหละ <laughs> ตัวมันเออ เชี่ยเกือบตาย โอเคอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องกดใช้ item เพราะว่า ถ้าไม่กดใช้ตอนนี้ตายแล้วตอนนี้คือเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะแบ่งร่างได้ไงฉะนั้นเราจะไม่ให้ปล่อยให้โอกาสมันสูญเปล่านะฮะ ลุย อ่ะ link skill ได้ทั้งหมด ห้าลิงก์ตอนนี้เดี๋ยวพอได้ไม้ตายมันก็จะเป็นหกลิงก์นะฮะก็กดไปเลยแล้วกันนะ นี่ แล้วก็ในรอบนี้มี support สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน defense ตอนนี้จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น อืมก็ก็ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะจริงๆมันมีลิงก์ที่เอ๊ะแต่ไม่น่าใช่ ลิงก์ที่บวก defense โอ้ยเจ็ดล้านหกเองเหรอ รู้สึกสอง support น่าจะแรงกว่าปะ น่าจะแรงกว่าเยอะเลย <laughs> ไอ้ลิงก์ที่บวก defense อีกอย่างนึงมันน่าจะเป็น อะไรนะฟิลฟิลไฟเตอร์เออประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ามันอยู่ในร่างโกจิต้านะฮะในร่างนี้ไม่มีอยู่แล้ว โอเคสองล้านหนึ่ง อืมอืมอืม ตีไปคริ มามีตายเกิดเดี๋ยว ถ้า ถ้าผมใช้ตายเกิดมันจะมีเลือด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยซึ่งไอตัวของสามปีอ่ะมันต้องต่ำกว่าห้าสิบหรือเท่ากับฉะนั้นเราจะทำสิ่งนี้ฮะ กด Active ไป อืมลดไปก่อนหนึ่งที แล้วก็กดอันนี้ไปอีกหนึ่งที แล้วก็กดอันนี้ไปอีกหนึ่งที อืม คราวนี้ก็ภาวนาให้เราหลบได้แล้วกันนะ คือถ้าเกิดหลบได้คือชนะเลย แต่ว่าเพิ่มความชัวร์ไปอีกอืมฮิวไปอีกนิดหน่อย อย่างน้อยให้มันพอรับการโจมตีได้เนี่ย อ่ะ หลบ อ่ะก็ไม่ค่อยเจ็บด้วยวะ <laughs> เออไอเราก็กังวล เฮ้ยทำไมไม่ค่อยเจ็บมันมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ไม่มีนะฮะก็เลยไม่รู้ โอเคมาในรอบนี้เราได้ฟิวชั่นแล้วนะฮะ ความสามารถก็คือ มีตีเข้ารู้สีแต่ว่าเราชนะทางอยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจมันหรอก เห็นว่ามีโอกาส cri ด้วยนี่ใช่ไหมผมลืมไปแล้วนะ ใช่ มีโอกาส cri ด้วย แต่ก็แล้วไง <laughs> แล้วยังไง โอเคใน turn นี้เราไม่มี support นะฮะ defense ของเราจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เท่านั้น ไม่ค่อยเยอะเลยวะโอ้เดี๋ยวนะ โอเคไม่เป็นไร ยังไงมันก็ยิงไม้ตาย turn หน้าอยู่แล้วหลบไปหนึ่งทีหลบได้ไงก่อนมันมีหลบใช่ไหม เออถ้าทางจะมีแล้วแหละ โอกาสหลบเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ติดครี หลบ หลบเก่งเหลือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จังหวะที่แบบชิวๆนี่หลบเก่งนะฮะแต่จังหวะไหนที่อยากให้หลบนี่ไม่หลบเออ อุ้ยโดนทีละหมื่นเลยเออ defense สี่แสนนะ ไอชิ้นนี้น่าจะโดนหนัก แต่ไม่เป็นไรฮะตราบใดที่มันไม่ยิงไม่ตายเรารอดอยู่แล้ว กูเกลียดจังหวะที่พูดแบบมั่นใจแล้วก็ตายหาชิบหายเลย มาในรอบนี้ โอ้ rotation ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า น่าจะไหวอยู่แหละ อย่างน้อยมันอยู่ใน turn ที่สองอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้าย โกคูนกไปไว้ในตำแหน่งที่สามนะฮะ อ่ะ ยังไงพิกโลมันก็มีไอ้นั่นอยู่แล้วไงมีการ์ดอยู่แล้ว แต่ว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ โอเคยืนอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องสนเรื่อง damage นะอย่างน้อยก็เอาตัวรอดไปก่อน เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะฮะ อืม หกล้านไปดิ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็ก็พูดให้มันดูแรงแค่นั้นแหละ อืม ก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะก็ถ้าไม่ผ่านจริงๆก็ช่างมันขอแค่ได้เห็นความสามารถเต็มๆก็พอแล้ว อย่างเมื่อกี้ได้เห็นกูจะต้า turn เดียวแล้วกูก็ตายไปเลย <laughs> เบื่อจังเลยนะอะไรแบบนี้เนี่ย โอเคโดนไม่ตายไหม เอ๊ะเรายังไม่ได้กดลด damage นี่ใช่ไหมแต่โดนสามหมื่นเก้าเองอะ อ๋อมันไม่ใช่มันตัว <laughs> กูนึกว่าถึงตาพิกโลแล้วก็ว่าอยู่ทำไมโดนแค่สามหมื่นเก้าเองวะ เมื่อกี้นึกว่าพิกโลรับปะนะ เว้ยแต่พิกโลก็น่าน่าจะไหวแหละไม่ตายอาจจะโดนแบบเกือบแสนเฉยๆ แต่ turn หน้าน่าจะหนักแล้วเพราะว่า เราน่าจะแพ้สีป่าวะ มันสีอะไรวะต่อไปอะ ช่างมันนะฮะอืม ช่างมัน สีเขียว โอเค เป้าหมายชัดเจน ยืนตรงนี้ไปลูก defense ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ยืนคู่กับเจ้านี่ เดี๋ยวนะ โอ้ พอมายืนตรงนี้ก็คือได้หกลิงก์เหมือนเดิมนะ แต่ว่า support นี่สุดยอด มา defense ประมาณ สามแสน หลังยิงก็บวกไปอีกอะ บวก ครั้งละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันน่าจะยิงแค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วก็โดนไม้ตายเลย สวยงาม ดีใจมากๆเลยครับ นี่โดนไปแสนห้ากูยังไม่ได้เพิ่ม defense เลย แต่ว่าช่างมันนะ ตราบใดที่เรามีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ที่หก เราก็จะมีความสุขนะ เลือดมึงจะเยอะไปไหนวะตีเข้าไปสองล้านสามแม่งลดกระจึงเดียวอะ <laughs> คือเลือดจะเยอะไปไหนอะ คือด่านนี้ต้องตีระดับสิบล้านนะแบบ ตั้งต้นอะ ต้องสิบล้านเท่านั้นนะมันถึงจะตีเข้าอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแพ้สีนะโอเคแปดล้านสี่นะฮะ ก็ประมาณเหมือนคล้ายๆไอ้ รอบที่แล้วโอเคยิงเบิ้ลไม่ตาย หลบไปหนึ่งที อ่าไม่หลบแต่ไม่เป็นไร นั่นแหละพลังโจมตีก็คงประมาณนั่นแหละแปดล้านกว่าๆนะ เช็ด ฮ่าฮ่า <laughs> ลด damage ลด damage ไอ้เชี่ย defense สามแสนเองเหรออ่า ผมเชื่อมั่นว่า ตรงกลางจะไม่โดนไม่ตายอีกแล้วเชื่อมั่นอีกแล้ว โอเค พลิกโลกมันต้องยิงไม่ตายหรอก นะ ยังไงข้างหลังก็ไม่ได้โดนอะไรเยอะแล้ว ไม่ตายใส่ด้านหน้าเพื่อนไม่ตายใส่ด้านหน้า ขอร้อง เชียร์แล้ว ถ้ามันไม่ไม้ตายใส่ด้านหน้าเนี่ยคือตรงกลางรับแบบ รับกระหน่ำเลยนะ มัน มันเยอะมากอะนั่นไง เก้าล้านสอง โอเคอย่างน้อยตีเข้าลูกสี เพื่อนเอาให้ไหวนะเพื่อน คือใช่ไหมถ้าเกิดผมกดลด damage ไปสองชิ้นน่ะ มันจะยิงไม้ตายใส่ด้านหน้าไป <laughs> กูพอจะเดาทางเกมนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ item ชิ้นเดียวเนี่ยมันมีลุ้นไงมันเลยแบบไปยิงตรงกลางนะ ผมคิดว่ามันน่าจะยิงประมาณสองทีนั่นแหละ เราคงไม่ดวงดีจะโดนแค่ทีเดียวหรอกมั้งแต่จริงๆอย่าพูดเยอะเลย เดี๋ยวโดนทีเดียวก็ตายอ่ะ นี่ไง ไม่มีตายเกิดด้วยนะรอบนี้ เฮ้ยโดนเจ็ดหมื่นโอ้ ก็เจ็บอยู่นะเพราะว่าเลือดต่ำมากๆแล้ว โอเคเทิร์นถัดไปเรามีตายเกิดนะฮะ เบิ้ลทำไมก่อน เบิ้ลทำไมก่อน แต่ไม่เป็นไรเบิ้ลก็ดีติดคลีบ่อยมาก อ่าเรามีตายเกิดแล้ว โอเคเราให้ สามปียืนหน้าไปเลยนะ อ่ะ ยังไงก็ยังไงก็ตายอะรอบเนี้ยแต่ขอแบบทำ damage สักหน่อย ติด cri ไหมล่ะเจ็ดล้านหก นี่ โอเคยังดีนะที่เรามีตายเกิดอะถ้าไม่มีนี่คือ ตาย นี่มีลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคตัด มารอบนี้เก่งละ เดี๋ยว ผมทำสิ่งนี้ด้วย ลด damage สักรอบเพราะว่า ข้างหลังมันตีเยอะเกิน <laughs> ไม่ไว้ใจ ฉันไม่ไว้ใจแกว่ะ อ่ะ แต่นี่เราผ่านมาฮะ โอเคกูไม่ได้แปลงร่างแล้ว แต่นี้เราผ่านมาห้า turn ก็ยังลดเลือดมันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหโกคูก็อตกูตีห้าล้านเลย <laughs> ด้วยพลังแห่ง support ทั้งสองอย่างนะฮะ support Memory แล้วก็เอ่อ support ตัวละคร เราก็โดนไม่ตายชิวๆอ่ะบอกเลย มีการยิงไม่ตายไว้ก่อนแล้วด้วยสิบเอ็ดล้านเลยเหรอพี่ มันมาถึงขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย ไม่เคยทำถึงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนจะเคยทำถึงแหละแต่ว่า กูจำไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ตัวเจ็ดปี โอเคแล้วก็เบิ้ลไม่ตายเบิ้ลบ่อยว่ะรอบนี้อาจจะเพราะมันเบิ้ลบ่อยด้วยนะมันก็เลย attack เยอะนะฮะ นี่ขนาดไม่มีลิงก์ Legendary Power นะ ขนาดยังไม่มียังขนาดนี้เลย ถ้ามีจะขนาดไหน ยิงไม่ตายใส่ เออ โด แปดหมื่นนี่เหรอ โอเคจบแล้วนะฮะตอนนี้ เราไม่ได้แปลงร่างแล้วสุดท้ายข้อเสียก็ยังคงเป็นข้อเสียเหมือนเดิม ก็คือ มันจะมันมันจะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้หรอกก็คือมันก็เรียกว่าข้อเสียแหละเออมันแปลงร่างยากแค่นั้นแหละสำหรับตัวละครนี้เนี่ยแปลงร่างแบบยากมาก คือเลือดต้องต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวน turn นี่โคตรเยอะ ถ้าลดลงมาเหลือสักสี่ turn ห้า turn อย่างเงี้ยคือมันจะดูง่ายขึ้นมาทันทีเลยนะ แต่พอเป็นอย่างเงี้ยแม่ง แม่ง แปลงยากจัดๆอืมตีไป นี่คือมันวนกลับมาเป็นสีฟ้าอีกรอบแล้วเหรอ ใช่ไหม ใช่ <laughs> วนกลับมานะฮะ โอเค ถ้างั้นก็จบเลยก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนโอ้ยเก้าล้านสองเลย เอาจริงถ้าเกิดมีเจ้า โกฮังเขียวอะ มันจะตีเท่าไหร่วะ ก็ประมาณเก้าล้านกว่าๆป่ะเก้าล้านห้าอย่างงี้ป่ะ ก็ไม่น่าจะอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นไปแล้วอะผมก็ลืมไปแล้ว เอาว่ามันตีตีแรงก็แหละ เออ ตีแรง defense ก็ เอาจริงถือว่าดูได้เลยนะ คือสมมติ defense ตั้งต้นสักสามแสนอย่างเงี้ย ยิงไม่ตายหนึ่งทีก็บวกไปอีกเท่าไหร่อะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่น เออ ยิงไปหนึ่งทีก็เกือบสี่แสนแล้วนะ เผลอๆน่าจะสี่แสนได้เลยแหละ จริงๆผมว่าเราน่าจะ แปลงเป็นซูเปอร์โกเจต้าได้อยู่นะ แต่ว่าด้วยความที่เราดันเก็บลูกแก้วสีเขียวไปไง แล้วมันเพิ่มเลือดแบบเยอะมาก ทำให้เราแปลงร่างไม่ได้เนี่ย แต่จริงๆถ้าเรา <laughs> ถ้าเรากดออก เออ แล้วก็เริ่มใหม่ มันก็น่าจะได้แหละ แต่ว่าผมลืมนะ ผมขี้เกียจด้วย มา จบ เท่าไหร่ สิบเป็นล้าน มีการันตีเบิ้ลไม่ตาย อืม แถมเพิ่ม defense เยอะด้วยนะ ไอตัวเนี้ย หลังยิงก็ หลังยิงไม่ตายสองทีก็น่าจะมี defense เป็นล้านนะผมคิดว่า เออ อีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้น่าจะเป็นล้านละ defense ยังไม่จบอีกเหรอแต่น่าจะจบแล้วของจริงแล้วเนี่ย แปดล้านหนึ่งอุ้ย แอนิเมชันสวยจังเลยอะ เมื่อไหร่จะได้ปลดเส้นทางนะ <laughs> มึงตายสักทีเถอะ ตายสักทีเถอะขอร้อง ให้มันจบจบไป อืม ยังไม่ตายอีก แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ มันเหลือก็จึงหนึ่งเชี่ย เอ้า อย่างน้อยก็ขอปิด <laughs> ปิดด้วยท่าเท่ๆก็ไม่ได้ ทำไมกันหนอ ทำไมกันหนอ คืออย่างน้อยปิดด้วยแปดคีย์ก็ยังไม่ได้เหรอ ใจร้ายจังวะ อืม มาดิ นี่โดนไปแสนสี่เบาๆหน่อยน้อง ยิงไป <laughs> ด้วยท่าสิบสองคีเออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของ แอล อาร์ สาม ปีโคจิต้า EZA นะพร้อมกับ skill off พิเศษ ก็โดยรวมก็คือพลังโจมตีก็ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้เพิ่มแล้วเนาะเพราะว่า skill off มันก็บวกแค่ defense ส่วนในเรื่องของ defense เนี่ย หลังยิงไม้ตายหนึ่งครั้งก็จะมี defense อยู่ที่ประมาณเกือบ สี่แสน ประมาณนั้นอะประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ถึง สี่แสน นะหลังยิงไม้ตายหนึ่งทีแต่ว่าหลังยิงไม้ตายสองทีเนี่ยก็เท่าไหร่แสนแปดอะ เออ defense ก็ประมาณเกือบ ห้าแสน ฮะก็เอาจริงก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็พอกันการโจมตีปกติได้อยู่สำหรับบอสที่แบบ ระดับสูงๆอ่ะเออประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ